สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sanookky D cars ค่ะ วันนี้นะคะนุกพาชมค่ะ เจ้ายักษ์ใหญ่แห่งค่ายโตโยต้าค่ะ กับ Fortuner GR Sport ค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำตัวนี้มีอะไรดีๆ มาฝากคุณลูกค้าบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ก็สุดหล่อของเราเลยค่ะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ dual นะคะ แล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดนะคะ โลโก้แก้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคันให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 2,800 ซีซีค่ะ 204 แรงม้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อหรือเป็นระบบของ 4 wheel นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะก็จะเป็นขอบ 20 ค่ะ 265/50 นะคะ ขนาดยางเนี่ยก็คือ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคาลิเบอร์สีแดง เพิ่มความเป็น GR แล้วก็ความสปอร์ตเฉพาะตัวของเขาด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นรุ่น GR เนี่ย ตัวคิ้วขอบล้อเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะมีในตัวกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ติดมากับกระจกทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวบันไดข้างนะคะ มีราวหลังคามาให้นะคะ ซึ่งดูจากภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากกับตัว Legender นะคะ เพราะว่าความแตกต่างเนี่ยก็จะอยู่ในด้านของภายในนะคะ แล้วก็ต่อมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะ บรรจุทั้งหมด 80 ลิตรนะคะ แล้วก็รองรับเชื้อเพลิงของดีเซลนะคะ ลูกค้า ด้านหลังของเขาก็คือกว้างขวางแล้วก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็แถมตัวนี้เนี่ยยังมีระบบการเปิดประตูแบบตัว kick sensor ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ความพิเศษของเจ้า GR Sport นั่นก็คือโช้ค monotube นะคะ ที่มาให้กับรถ GR Sport คันนี้ค่ะ รับรองว่าการขับขี่ของคุณเนี่ยจะสนุกยิ่งขึ้นและกับเจ้าโช้ค monotube ค่ะ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะคะ ที่สำคัญตัว GR เนี่ยสัญลักษณ์ Fortuner เนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ถึง 5 จุดด้วยกันนะคะ ตรงฝั่งมุม 2 จุด แล้วก็ตรงด้านหลังนี้ 3 จุดนะคะ แล้วก็พร้อมกับสัญลักษณ์ GR Sport เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวต่อไปนุกพาชมภายในนะคะ เรามาดูกันว่าภายในเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนค่ะ สำหรับในด้านของภายในนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า GR เนี่ยสวยงามจริงๆนะคะ เรามาเริ่มกันจากตัวนี้เลยค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เขาจะตกแต่งด้วยด้ายนะคะ แบบสปอร์ตสีแดงทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าสลับกันไปนะคะ พร้อมกับตัวในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยเขาก็จะมากับคอนโซลกลางนะคะ ที่ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังผ้าแล้วก็สลับกับตัวหนังกลับนะคะ เพิ่มการระบายอากาศที่ดีนะคะ พร้อมกับเบาะไฟฟ้าทั้ง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ GR ติดอยู่ที่เบาะด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวคันเร่งแล้วก็ชุดเบรกด้วยนะคะ เป็นที่เหยียบแบบสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ ตัว push start เนี่ยก็ยังระบุความเป็น GR Sport ด้วยสัญลักษณ์ GR Sport ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ แถวที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะที่สลับด้ายนะคะ ดำด้ายแดงแบบนี้แล้วก็เป็นหนังกลับตรงช่องนี้แล้วก็เป็นหนังล้วนตรงนี้นะคะ ส่วนแถวที่ 3 นะคะเดี๋ยวนุกเปิดให้ดู จะมีแค่เพียงแถวที่ 3 นะคะ คุณลูกค้าที่เขาจะเป็นเบาะหนังล้วนนะคะ แถวที่ 3 นะ โอเค สงวนค่าตัวนะคะกับเจ้ายักษ์ใหญ่ของ Fortuner นะคะ อยู่ที่ 1,919,000 บาทนะคะสำหรับในสีขาวมุกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนุกก็มีแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นดีๆมาฝากลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขคือลูกค้าก็ต้องทักไลน์นะคะมาหานุกหรือว่าสอบถามนุกได้ที่เบอร์โทร 0835429444 นะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ กับเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็รีวิวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านุกจะมารีวิวรถยนต์รุ่นไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนุกในคลิปหน้าด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ